ครับ
นะผมคิดว่าคุณต้องสั่งและบริหารราชการเป็นการเป็นนายก
สั่งอยู่ที่กรุงเทพก็ยังได้
สั่งตรงไหนที่สื่อต้องสารมาได้หมด
ครับ
ไอ้นี่ไปทำคอนเทนต์ตัวเองสร้างภาพสุดท้ายเห็นไหมครับบอกตายไม่เกิน7คนไม่เกิน10กว่าคน ผมแนะนำว่าตามที่มีคนบอกว่าวันนี้ไม่เหมาะเป็นนายกควรให้คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมาเป็นนายกซะเพราะคุณเป็นแค่นายกในสำรองเพราะในครม.เขาพูดว่าอยู่ในครม.นั่นก็ครับมองแต่นายกจะสั่งยังไงไม่ได้มีความคิดนายกตัวจริงไม่ใช่คนนี้ก็แต่สองคนนี่แหละสองตำแหน่งนี้แหละต้องรับผิดชอบทั้งประเทศแล้วคุณไม่มีความละอายเหรอคุณจะหน้าด้านหลอกลวงประชาชนเนี่ยเขาก็รู้ก็หมดเขาก็สาปแช่งเขาก็ด่า
ครับ ครับ
นะผมคิดว่า คุณต้องสั่งและบริหารราชการเป็นการเป็นนายก
สั่งอยู่ที่กรุงเทพก็ยังได้
สั่งตรงไหนที่สื่อต้องสารมาได้หมด
ครับ
ไอ้นี่ไปทำคอนเทนต์ตัวเองสร้างภาพสุดท้ายเห็นไหมครับบอกตายไม่เกิน7คนไม่เกิน10กว่าคนวันนี้ โดยทางเปิดเผยนะ ประมาณ เกือบ200คนแล้ว แต่ไอ้ที่ ยังไม่ได้เปิดเผย
ทางกู้ภัยเขาพูดเป็นเท่าไหร่ประมาณ
คนที่มูลนิธิเนี่ย จะเป็นคนรู้ดีเพราะเป็นคนไปเก็บศพ
ครับ
นะจะรู้ตัวเลข และการว่าเห็นจากข้อมูลที่บอกว่า ห้องเย็นเนี่ยเอามากี่สิบมา
ล้นเลยนะ
แล้วห้องเย็น ตู้หนึ่งเนี่ยจะจุประมาณ60วันนี้จุไปกี่ตู้คูณไปที่60ก็อันนี้ตัวเลขก็มาถกเถียงกัน
ครับ
แน่นอนที่สุดเราเข้าใจเป็นนักการเมืองรัฐบาลต้องพูดให้น้อยก่อน นะ ส่วนข้อที่จริงในอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เพื่อไม่ให้ประชาชนโจมตีวันนี้เขารู้ตะเพียสื่อมันเยอะแยะ ทั่วหมด ก็อยากเรียนว่าวันนี้ ผมแนะนำว่า ตามที่มีคนบอกว่าวันนี้ไม่เหมาะเป็นนายกนะครับควรให้คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมาเป็นนายกซะ เพราะคุณเป็นแค่นายกในสำรองเพราะในครม.เขาพูดว่า อยู่ในครม.นั่นก็ ครับมองแต่นายกจะสั่งยังไงไม่ได้มีความคิด วันนี้บอกนายกตัวจริงไม่ใช่คนนี้ อยู่ที่คนข้างหลัง
อืม
นะอยู่ที่ บุรีรัมย์ ผมก็เห็นด้วยว่าเขาต้องเปิดตัวมาเป็นนายกตัวจริงซะ
อ๋อ
นะครับ
นี่กำลังพูดฝากถึงไอ้นายกตัวจริง
นายกตัวจริง
บอกว่าถึงเวลาที่นายกตัวจริงจะมาแล้ว ไอ้ตัวสำรองเนี่ยไปไกลๆซะ
แล้วเวลาประชุมครม.เนี่ยก็บอกว่า
ต้องคอยถามเหรอ
รอนายกจริงจะสั่งการยังไง
มาทางโทรศัพท์ล่ะ
ก็มีในคนที่เป็นในคณะรัฐมนตรีเขาก็บอกว่าไม่พูดอะไรหรอกรอสั่งอย่างเดียว เพราะตัวนี้เนี่ยจึงเห็นว่าหมดเวลาแล้ว
อืม
อย่าไปให้คนอื่นลาออกเลยคุณต้องลาออก รับผิดชอบ ทั้งประเทศ พวกเจ้าที่ ผู้น้อยเนี่ยเห็นไหมในอำเภอถูกปลดถูกไล่ออกถูกย้าย ผู้กำกับ ถามว่าความสามารถ คุณอะไรเขาเรียกว่าทรัพยากรที่มีอยู่ในมือเขามีเท่านั้นแหละ มีงบประมาณให้เขาไหมล่ะ มีบุคลากรให้เขาไหม
ตอนนี้ท่านอุบลศักดิ์กำลังจะบอกว่า แก้ปัญหาก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ถูกต้องก็คุณรู้อยู่แล้วอ่ะ
ต้นเหตุมีอยู่สองคนใช่ไหม คนหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีคนที่สองคือ รัฐมนตรีมหาดไทย
ก็แต่สองคนนี่แหละสองตำแหน่งนี้แหละ ต้องรับผิดชอบทั้งประเทศ แล้วคุณไม่มีความละอายเหรอ ฮะ คุณจะหน้าด้าน หลอกลวงประชาชนเนี่ยเขาก็รู้ก็หมด
ครับ
เขาก็สาปแช่งเขาก็ด่า คุณไม่ท้องอืดมั้งเหรอเขาด่าทุกวันน่ะ